Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีค่ะครอบครัว Alvisoat My Tarot ทุกๆท่านและคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ให้กับในหัวข้อเรื่อง สี่สิบแปด ชั่วโมงเขากับคุณให้กับชาวราศีธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมนะคะ ก็เป็นการอ่านแบบ general reading เนาะเพราะฉะนั้นมันเป็นการอ่านโดยรวมมันไม่สามารถเกิดขึ้นที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะมันเป็นดวงโดยรวมต้องพิจารณาว่าเข้ากับคุณไหมเก็บเกี่ยวสิ่งนี้ไอ้คำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไปอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้นะคะรับชมรับฟังเพื่อเป็นการไลน์ชีวิตนะจ๊ะเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเราจะมี Pick a Card Pick a Deck และ Pick a Match ให้เล่นเกือบทุก week อยู่แล้วนะคะก็มาติดตามในช่อง Channel เราได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าชาวราศีธาตุเนี่ยความรู้สึกเขากับคุณอ่ะมันเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ดีค่ะชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะคะวันนี้ขอดูไพ่ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยค่ะขอเปิดด้วยสถานการณ์ความรักในอดีตของคุณสองคนนะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็นยังไงบ้าง High Priestess อะไรบางอย่างของใครบางคนที่คนสองคนไม่เข้าใจกันพยายามเอาชนะกันและกันอยู่บ่อยครั้งนะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันดูต่างคนต่างไม่ได้สนใจกันเลยในช่วงเวลานี้ต่างคนต่างเอาแต่เรื่องตัวเองอะค่ะ การปรับเปลี่ยนการอะไรทำให้คนสองคนดูตึงๆดูนอยๆอยู่บ่อยครั้งนะคะ ซึ่งดูแล้วความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย มันจะต้องมีการที่จะต้องพูดคุยกันมากกว่านี้นิดนึงไม่อย่างนั้น The Tower ขึ้นมาหรือใครบางคนในที่เนี้ยอาจจะขอจบขอแยกย้ายกันไปแล้วแหละในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะชาวราศีมีนชาวราศีพิจิกที่มีประเด็นกับใครบางคนอยู่นะคะช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณ move on ออกไปจากจุดๆนี้แล้วอาจจะมีประเด็นกับชาวราศีมังกรก็เป็นไปได้นะคะคนธาตุดินเนาะที่มีประเด็นกับคุณอยู่ช่วงเวลาแบบเวลานี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเนี่ยมันดูเหมือนว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ ตึงๆกันอยู่ช่วงเนี้ยซึ่งคนก็มองเราดูแล้วว่าความรักความสัมพันธ์มันดูตึงมาก หรือใครบางคนคือการออกมาของของคุณอะมันดูเหมือนว่าคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่แหละแต่ก็เลือกที่จะไม่ปรับความเข้าใจไม่คิดที่จะแบบว่าทักเข้าไปง้อเพราะว่าคุณต้องการเอาชนะเพราะว่าฉันไม่ผิดไงแต่บางทีความรักความสัมพันธ์เนาะมันจะต้องมีการรู้จักให้อภัยและปล่อยวางกันบ้างก็ได้นะจ๊ะเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันสามารถไปต่อได้เนาะ ในอ้นขอดูหน่อยว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงต่อ สถานการณ์ความรักปัจจุบันนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณในสี่สิบแปดชั่วโมงเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง อืม คิงถือดาบค่ะ โอเค คิงถือถ้วยค่ะ สิบดาบจ้ะ ไอ้สิบไม้เท้าผิด เก้าไม้เท้านะคะ ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนี้มันก็ยังมีการส่องกันอยู่บ่อยครั้งค่ะ ต่างคนต่างระแวงกันว่าอีกคนนึง อีกคนนึงจะมีการประชดประชันอะไรหรือเปล่า หรืออีกคนนึงจะมีการเปิดสถานะกับคนใหม่หรือเปล่า เพราะตัวคุณค่อนข้างจะระแวงนะคะ ใจจริงอ่ะคุณอ่ะรักคนคนนี้มากนะ แต่ว่าคนสองคนมันเหมือนไปพยายามเอาชนะซึ่งกันและกันและกันนะคะ พยายามที่จะเอาชนะซึ่งกันและกัน ยิ่งเป็นรักทางไกลจะต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าดูเหมือนพวกเธอเล่น mind game อะไรกันหรือเปล่า ทั้งที่คนสองคนรักกันมากนะ แต่ว่าดูเหมือนมีประเด็นเล่น mind game เล่นอะไรกันบางอย่าง สงครามประสาทกันบางอย่าง ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันดู ปวดหัว วุ่นวายอ่ะ แล้วก็ทำให้คนสองคนดูแบบว่านอยและเฟลกันอยู่บ่อยครั้งนะคะ โอ้ยขอดูไพ่พลังงาน ความรู้สึกของตัวเขาหน่อย ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณ ตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณ โอเค หนึ่งดาบขึ้นค่ะ อืม สองดาบตามมาอีก สามดาบตามมาอีก ทำไมไพ่เรียงกันเป็นดาบเลย เหมือนสถานการณ์ตัวเขาก็เจ็บปวดกับคุณนะ การตัดสินใจของเขาที่เขาจะเดินออกมาจากชีวิตคุณ เขาเหมือนเขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจอ่ะ การที่เขายอมที่ฝืน ฝืนลิขิตตัวเองเพื่อที่แบบว่ายังรักคุณอยู่แต่ก็ยังเลือกที่จะเดินออกมา มันเจ็บปวดนะ เพื่อจะยามแบบว่าพยายามคือเขาเป็นคนน้อยใจเธออ่ะ คือเขาเป็นคนขี้น้อยใจอ่ะ แล้วเขาต้องการเอาชนะ เขาเลยเลือกที่จะประชดประชันแบบนั้นน่ะ สามถ้วยใจจริงเขายังรักคุณอยู่นะ เขายังไม่พร้อมที่จะแบบเออปล่อยคุณไปในตอนนี้แหละ แต่ตัวคุณน่ะยังมีอีโก้หรือว่าพยายามจะเอาชนะกันและกันอยู่นะคะ อัศวินถือดาบขึ้นนะคะ แล้วก็มากับอะไรเอ่ย มากับไพ่เจ็ดดาบนะ เหมือนมีใครบางคนเริ่มแบบว่าเอาคนบุคคลที่สามมาประชดประชันกันอยู่บ่อยครั้ง อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะที่เขารู้สึกว่าตัวคุณอาจจะมีใครบางคนที่คุณจะเอามาประชดประชันเขานะ อืม เป็นไปได้สูงนะคะ เขาเลยทำให้เขารู้สึกเฟลและรู้สึกน้อยใจอ่ะ เหมือนการที่กลับเข้ามาพูดคุยกับคุณแล้วเขาอ่ะ คุยกันได้สักพักนึงก็มีการทะเลาะกันแล้วตัวคุณหรือตัวเขาก็ฟีดตัวออกไปอ่ะ แล้วตัวคุณเนี่ยน่าจะฟีดตัวออกไปแล้วทำให้เขาอ่ะ น้อยใจว่าคุณน่ะ กลับมาก็เหมือนเห็นเห็นฉันไม่มีค่าแล้วก็คุยคุยแล้วก็ไปแบบนี้หรออะไรแบบเนี้ยทำให้ตัวเขาเฟลแล้วตัวเขาก็นอยอยู่บ่อยครั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก็ขอดูไพ่พลังงานตัวคุณหน่อยแล้วตัวคุณอ่ะคิดยังไงกับเขา ตัวคุณคิดยังไงกับเขาคะ สถานการณ์ตัวคุณคิดยังไงกับเขา อืม คุณเป็นหนึ่งดาบ ไอ้คุณเป็นเด็กถือดาบอะค่ะ อ่า คุณเป็น The Hangman ค่ะ เหมือนคุณน่าจะเจ็บปวด แล้วคุณน่าจะแบบว่าอยากจะพอ อยากจะ move on การที่คุณเงียบหายไปเพราะว่ากลับเข้าไปก็ทะเลาะกันแต่เรื่องเดิมๆ ทำให้คนสองคนรู้สึกว่ามันดูไม่มีอะไรที่จะพัฒนาในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีแต่การ toxic มีแต่การพูดคุยกันแบบว่าประชดประชันกันอยู่บ่อยครั้งอะ ทำให้คนสองคนดูรู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้แล้วมันเหนื่อยไปหมดเลยอะคุณโอ๊ต มันเหนื่อยมากอะ มันรู้สึกสับสนแล้วรู้สึกอยากจะพอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตัวคุณเป็นฝ่ายเดินออกมานะ โอ๊ตมองดูแล้วเหมือนตัวคุณเป็นฝ่ายที่เดินออกมาเอง เจ็บปวดแล้วเดินออกมาเองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ ถ้ามันไม่ใช่ก็ปล่อยไป ถ้ารู้สึกว่ายังไหวอยู่ก็ลองสู้กับมันดูสักตั้งนะคะ แต่ก็อย่าลืมพื้นฐานว่าตัวเองก็ต้องแคร์ความรู้สึกตัวเองด้วยนะ โอ้ขอดูไพ่สรุปหน่อย ไพ่สรุปบอกว่าอะไรบ้างคะ อ่ะ คิงถือเหรียญหนึ่งถ้วย เขาบอกว่าพลังงานความรักคนสองคนน่ะยังไม่จบกันหรอกค่ะ ต่างคนต่างส่องกันอยู่บ่อยครั้ง ต่างคนต่างติดตามวิถีชีวิตกันและกันอยู่ ยังมีการคิดถึง ยังมีการอยากหวนคืนของไพ่อยู่ว่า ยังมีการอยากหวนคืน อยากกลับมาพูดคุยกับคนสองคนอยู่ในช่วงเวลานี้ อืม สิบถ้วยขึ้นนะคะ มาในตำแหน่งของ มาในตำแหน่งของใกล้ๆกับคิงถือเหรียญกับหนึ่งถ้วย มันเหมือนว่าตัวคุณน่าจะได้ไปพบเจอสิ่งที่รู้สึกว่า feel good มากกว่าการที่คุยความรักความสัมพันธ์คนคนนี้นะคะ มันจะมีการที่แบบว่าเอาตัวเองไปพักผ่อนหย่อนใจช่วงเวลาเนี้ย แล้วถ้ารู้สึกว่าไหวแล้วอยากกลับมาสู้ต่างคนต่างก็จะกลับมาสู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะ โอเค โอ๊ตขอดูไพ่เอาคำไปแล้วเนาะ โอ๊ตขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อยสิว่า Oracle Card จะบอกอะไรกับคุณในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Oracle Card คะ คุณอยากจะบอกอะไรกับไพ่พลังงานให้ชาวราศีธาตุน้ำรับรู้คะว่า คุณจะมีคำแนะนำดีๆให้กับเขาบ้างสำหรับคนที่เจอสถานการณ์อย่างว่า อืม Past Life Relationship เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์อ่ะมันจะต้องมีการที่ยืดหยุ่นกันบ้าง ไม่จำเป็นจะต้องแข็งกันเสมอไป บางทีนะคะ การเอาชนะกันมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นที่การแก้แก้ไขปัญหาทางออกหรือว่าอะไรที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์หรือปัญหาเนี่ยมันดีขึ้นเลย มันยิ่งทำให้คนสองคนต่างคนต่างนอย อาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของฐานะหรือเรื่องของอะไรบางอย่างที่คนสองคนมันเหลื่อมล้ำกันอะพอไพ่มันขึ้นเหมือนว่าฐานะหน้าตาการเงินหรือว่าอาชีพต่างๆที่มันดูไม่เข้ากันเลยอะแล้วมาเจอกันแล้วมันก็เลยมีประเด็นทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้งเพราะว่าความไม่เข้ากันจริงๆแล้วอ่ะเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องนอกกายค่ะมันอยู่ที่คนสองคนน่ะเชื่อใจกันมากพอหรือกันหรือยังถ้ามันแตกต่างกันเราก็หาตรงกลางให้เจอระหว่างคนสองคนให้ได้นะคะ อืม ช่วงเวลาเนี้ยอยากให้พยายามปล่อยวางกับสิ่งรอบตัวสิ่งเร้าต่างๆ ให้เหลือแค่ความคิดของคนสองคนที่มันรูปแบบของการที่มีกับคุณและเขาในการที่จะพัฒนาแล้วก็พยายามปรับความเข้าใจกับเขาในตอนนี้อะค่ะไพ่บอกประมาณนี้ อ่ะโอ๊ตขอดูไพ่ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์หน่อยสิ ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ราศีเขาอยู่ในราศีอะไรนะคะ สามารถเช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาได้ที่เว็บตรงตัวไอข้างบนขวามือหรือตรงคลิกตรงที่ description ได้นะคะโอ๊ตทำลิงก์ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปเช็คกันได้นะ อ่ะไพ่พลังงานใบแรกคนธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะอ่ะใบที่สองค่ะ ชาวราศีกันค่ะวอโก้ที่สามราศีพายซิสราศีมีนอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะราศีมีนเนี่ย มองมองดูแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างจะมีประเด็นลองไปเช็คดูกันได้นะจ๊ะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูวอโก้ราศีกันไพซิสราศีมีนนะคะ ไปเช็คกันได้นะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เขาจะอยู่ในราศีดังต่อไปนี้เนาะ วันนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชมการพยากรณ์ในวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวมเนาะมันไม่สามารถจะเกิดขึ้นในบุคคลใดบุคคลหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นเก็บเกี่ยวคำแนะนำดีๆไปปรับใช้อะไรที่ดีเอาไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้รับชมรับฟังเพื่อเป็นกำลังชีวิตนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า